ขออนุญาต
ที่จริงเราไม่ขายหรอก
เหรอ
จะว่า ไม่จะซื้อแล้วน้องไปส่งให้เลยถ้าเกิดติดตามน้อง เดี๋ยวส่งไปให้พี่ปันปันก่อน แล้วก่อนอื่นต้องซื้อไปให้พี่ปันปันนั่นแหละ พี่ปันปันอยู่ที่นี่หนูต้องส่งไปให้พี่ปันปัน หนูต้องซื้อไปให้พี่ปันปัน สวัสดีค่ะน้องมินนะคะไปจากลอตเตอรี่มาน้องมินนะคะก็ไปโซนขนมน้องมินเจอนี้ด้วยนะคะ นี่โปรป๊อปน้องมินแค่ฉีกไปแล้วนะคะใช้กรรไกรตัดค่ะเรามา review กัน
ไอ้
เรามารีวิวกันนะคะ
ใส่เสื้อเหรอลูก หืม แอปเปิลเหรอ
สีเยอะมากก็คือหนูเห็นใน YouTube อะ คือมันจะมีบับเบิ้ลกัมในนี้นะคะแล้วมันก็จะเป็นลูกอม ดูสิจะเอาสีไหนดี สีแดง สีแดงนะ วู้ มันนี้ไหม
<laughs> So true.
บับเบิ้ลกัมจริงๆด้วยค่ะ
Back on my trip ไหนอะครับ
อร่อยอ่ะ มาก
I back on my trip.
สิงคโปร์เลย กรอบมาก
เหรอคะ
ใครอยากซื้อก็ซื้อได้นะคะเนี่ย แต่ว่านี้เราไม่ซื้อที่อเมริกาเนาะ แต่ไม่เป็นไร น้องไม่ซื้อมาใหม่ก็ได้เดี๋ยวน้องขาย น้องมีซองนี่ นะคะ แม่แม่แม่ขอดำๆนะ
ขอดำๆ
แม่น้องขอกินนะ แม่น้องขออมดำๆนะ ก่อนจะอมดำๆกินอันนี้ก่อน น้องโบกินกับน้องแม่นี้น่ะ แกไม่กินนะไม่ต้องมาขอน้องกินนะ อร่อยมาก
Damn.
แกะไม่ออก ไม่ต้องมาขอน้องนะ
ไม่ขอหรอกจะขอทำไม
แต่พี่น้องโมชอบแบบนี้ เฮ้ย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 ไม่ต้องเลย เนียนมากกว่านี้ ว้าว อร่อยมาก ชอบมากเลย อร่อยมากเลย เพราะเป็นเลิก
ขอหนึ่งขอนิดนึงขอนิดนึง
ลองใช้เนาะ
ขอบคุณ
ก็ได้ อร่อยมาก อันนี้ให้10เต็ม10อันนี้ก็ให้10เต็ม10เลย ใช่
It's actually so good though.
ให้แกะ เวลาเขาอดกินไม่ได้ เขาเปิดหนังให้ดู สีเขียวไว้เปรี้ยว แล้วก็ยังอยู่มันเจอมาก เปรี้ยว ว้ายเผ็ดมาก Oh my god. It's a big mess. อ่ะ ปิด อดหยุดกินไม่ได้อันนี้อ่ะ คือแบบอร่อยมาก แต่ว่าก็ต้องหยุดนะคะ
เบาเสียงหน่อยมันเสียงดังมากเลย
จะเปิดหนังก็เบาเสียงแน่
หนังเว็บพนันด้วย
ก็จะเปิดหนังนะคะ
<laughs>
โฆษณามันขึ้นมาหลายแท้
อ่าโฆษณาเว็บพนันนะคะหนังฟรี
โฆษณานะคะ
หนังฟรีไง
โฆษณา
ดัน
เจ้าเจ้าเจ้า ที่ถ่ายมาคือ perfect อันนี้คือหนูได้เมื่อวานนี้คือหนูได้สตรอเบอรี่เยอะเลยได้
มาจะพาดูหนัง
ค่ะ
พ่อดูแล้ว
แล้วหนูมาแนะนำเลย
สนุกนะหนังเรื่องนี้
อันนี้สตรอเบอรี่พี่ชบอยนี้เป็นรสสตรอเบอรี่
ค่ะ
ไม่ต้องขอน้องกินนะ
ดูหนังสร้างมาจากเรื่องจริงด้วยนะ
Cat.
อ๋อ อันนี้เป็นกาแฟ
This is the real cat now.
ช็อกโกแลต
Mr. Brown. This is the real cat.
Mystery
This is the real cat, okay.
สุนนะคะ เชอรี่ พีช พีช Raspberry. Oh my god. Lemon.
เอาพอมาดูหนังกันแล้ว
Raspberry ก็คือDaddy, what is called raspberry in Thai? พ่อเรียก
ก็ราสเบอร์รี่เลยค่ะ
raspberry นั่นแหละค่ะ อันนี้มะนาวนะคะ
The Adam's people?
lemon lemon
What?
Pineapple สับปะรด กับ banana แล้วก็กล้วย แล้วก็มะนาวนะคะ กับเลมอน
That's it.
Pineapple cherry orange juice นะคะนี่ Oh my god ยังคำไม่เสร็จ องุ่นนะคะ grape
Oh my god, it actually worked.
Bubble gum นะคะหูหมากฝรั่ง ไม่ปวดเลย
How did that work?
พ่อปาดแตงโมให้กินครับ
Dang.
มีอีกไหมอ่ะ ต้องรีวิวทุกคนอ่ะ
Orange.
ฮะ อ่ะ หมดแล้วค่ะ นี่ น้องมินไม่รู้ว่าน้องมินจะกินอันไหนก่อนกันเนี่ย พี่มอ
Ah.
ช่วยเลือกได้ไหมว่าน้องจะกินอันไหนก่อน
Yeah.
อือฮึ
Get the mysterious one.
Yeah. Mystery. I was just something. It's the mystery. ดู พี่มอดู
This is nothing. Mm.
อร่อยอะ เอาลูกออกยาก มา ถ้าเกิดเอาไม้ อ่อนแบบ เอาไม้แล้วมาใส่นี้พี่หมอถ้าเกิดเอาไม้ lollipop มาใส่อันนี้อ่ะอ๋อ Party
Mm, but not splashing water.
ดูนะคะ YouTube มันบอกว่า
Oh.
Kid lollipop or bubblegum Kid ก็บอกว่า both Here you get it right มานะ
Ooh, water is a weird thing.
แดง อร่อยเลย
Oh my god, I can't see one earth.
คลิปนี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะ บ๊าย บาย Mystery.
Creeper,